สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เจอกับคุณป้าสายเปรี้ยวอีกแล้วนะคะทริปที่เราว่าเกือบแสนก็คือทริป เริ่มต้นก็คือนั่งเรือเลยนะคะ การนั่งเรือเรือลำนี้อายุมากกว่าหนึ่งร้อยสิบห้าปีนะคะ สร้างที่หนึ่งปีหนึ่งเก้าศูนย์เจ็ดที่ประเทศ สวีเดนกันนะคะ แล้วก็ส่งมาที่นอร์เวย์นะคะ เรือลำนี้น้ำหนัก หนึ่งร้อยแปดสิบห้าตันนะคะ ความยาวของเรือก็อยู่ที่ สามสิบเอ็ด เมตร ความกว้างของเรือก็อยู่ที่ หกจุดห้า เมตรนะคะ ที่เราบอกอย่างนี้เพราะถนนทางขึ้นมันจะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็ถ่ายมาจากภาพนะคะ ทางขึ้นมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เรือลำนี้ก็จะเดินทางไปประมาณ หนึ่งร้อยห้า กิโลนะคะ กว่าจะถึง ที่จุดหมายปลายทางของเราคือโรงแรมนะคะ แต่เป็นโรงแรมเก่าแก่ที่เราถ่ายไปคลิปที่แล้วนะคะ กำลังขึ้นไปแล้วนะคะ เราอยู่ในระดับน้ำทะเลนะคะ ตอนนี้เราจะขึ้นไปในระดับน้ำทะเลสูงกว่าระดับน้ำทะเล เจ็ดสิบสอง เมตรนะคะ คือเอาเรือลำนี้ขึ้นภูเขาไปเรื่อยๆนะคะ โดยการขึ้นลิฟต์ไปเรื่อยๆนะคะ เรือลำนี้ก็จะใช้เวลาเดินทาง หนึ่งร้อยห้า กิโลใช้เวลาเดินทาง สิบ ชั่วโมงเต็มเลยนะคะทุกคน ถนนที่เราจะใช้ทางเรือเนี่ยเขาก็สร้างเมื่อปีหนึ่งแปดกว่าๆนะคะ แต่ไม่รู้แปดเท่าไหร่เราก็จำไม่ค่อยได้นะคะ มันเป็นภูมิปัญญาของคนโบราณนะคะ คือ
ประมาณสิบเมตรนะคะ
ถ้าสำหรับป้านงมันเป็นอะไรที่ Amazing มากๆนะคะสำหรับยกเรือน้ำหนัก
เราจะเอาเรือลำนี้ขึ้นไปได้ยังไง
ตั้ง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ตันขึ้นไป
เรือลำใหญ่ๆคันนี้แหละค่ะ
ในระดับความสูงของจากระดับน้ำทะเลนะคะ
ยาวประมาณ
เจ็ดสิบสองเมตรนะคะ
ไม่ต่ำกว่ายี่สิบห้าเมตรนะคะ
ระยะทาง หนึ่งร้อยห้า กิโลนะคะ เราจะขึ้นไปแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ เราเลยต้องใช้เวลาประมาณสิบชั่วโมง
ล้อเขาก็จะพาขึ้นไปนะคะ
ทริปนี้เราก็จะมีตั้งแต่ ค่าเรือแล้วก็ทานข้าวอาหารเช้าบนเรือนะคะ เรือจะออกจาก ที่จอดเรือ แปดโมงเช้า แล้วก็ถึงที่พัก หกโมงเย็นกันนะคะ เนี่ยเริ่มจากประตูแรกนะคะ เราก็จะเอาเรือเข้าไปข้างใน เห็นประตูน้ำไหมคะ แล้วเขาก็จะปิดประตูข้างหลัง แล้วก็ปล่อยน้ำข้าง ข้างในเข้ามาให้มันเต็มกับประตูน้ำนะคะ เรือตัวเรือก็จะยกสูงขึ้นสูงขึ้น คือเป็นอะไรที่ Amazing มากๆเลยนะคะ เรือลำนี้อายุ หนึ่งร้อยสิบห้าปีแต่ถนนของเรือตรงเนี้ยเขาทำนานแล้วนะคะ
คนเขาก็จะมายืนคอยดูนะคะ
เพราะว่าเป็นภูมิปัญญาของคน คนโบราณนะคะ ใครไม่ทึ่งแต่คุณป้าสายเปรี้ยวทึ่งมากๆเลยนะคะ สุดยอดมากๆเลย มาดูกันนะคะ ว่าความภูมิปัญญาของคนโบราณเนี่ยเขาเก่งจริงๆเลยนะคะ ว่าการเอาเรือลำใหญ่ๆ ซึ่งความกว้างของถนนของเรือนี่นะคะ ไม่ได้กว้างมากเลยนะคะ แค่เอาเรือลำนี้เข้าเข้าได้แค่นั้นนะคะ
คลิปนี้ยาวๆหน่อยนะคะทุกคน
เรือลำนี้สร้างที่สวีเดนใช่ไหมคะ
มาดูวิธีกันนะคะ
อ่า ก่อนที่ปี อ่า
วิธียกเรือนะคะ
ก่อนปี ปี หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด นะคะสร้างที่สวีเดน
ดูระดับน้ำนะคะ
แต่จะมาส่งที่นอร์เวย์นะคะ
สังเกตระดับน้ำก่อน
เอามานอร์เวย์ หนึ่งเก้าเก้าสาม นะคะ ก็จะเป็นเรือที่โดยสารระหว่าง เมืองนี้ไปถึงเมืองที่เราไปพักโรงแรมนะคะ ไอ้ที่เนี่ยจะอยู่ทางภาคใต้นะคะ ห่างจากออสโล ท่าเรือที่เราขึ้นตอนแรกนี่ อยู่ห่างจากออสโลร้อยกว่าโลนะคะ แล้วเราก็ไปอีกเดินทางโดยเรืออีกร้อยห้ากิโลนะคะ ร้อยกับห้ากิโล ไปค่ะ ไปดูกันดูสิ เขาจะปิดประตูข้างหลังใช่ไหมคะ พอเราเข้าไปแล้ว มันจะเป็นช่องๆสำหรับเรืออยู่นะคะ แล้วก็จะปิดประตูน้ำข้างหลัง ระดับน้ำก็จะเท่ากันกับ กับ กับข้างหลัง แต่พอเขาปิดประตูน้ำข้างหลัง แล้วเขาจะปล่อยประตูจากน้ำข้างหน้าเข้ามานะคะ ดูนะคะ หนุ่มน้อยเขาก็ทำงานกันนะคะ หนุ่มน้อยก็ทำงาน
ดูระดับน้ำนะคะ
เขาใช้ไอ้นั่นเกี่ยว
ระดับน้ำจากตรงนี้นะคะ เดี๋ยวสักพักนะคะ
เชือกเกี่ยวไว้นะคะ
แล้วเราจะมากลับดูอีกที
ดูไปเรื่อยๆนะคะทุกคน
แล้วก็ปล่อยน้ำลงมาแล้วนะคะ โห น้ำแรงมากๆเลย เพื่อที่จะยกเรือขึ้นมานะคะ แคบมากๆเลยนะคะ เรือก็ลำใหญ่ น้ำเริ่มขึ้นมาเลยเห็นไหมคะ สูงขึ้นสูงขึ้นละ โอ้โห สูงขึ้นทันตาเลยนะคะ น้ำแรงมากเลยค่ะ ไม่ใช่น้ำตกนะคะ เป็นประตูระบายน้ำนะคะทุกคน จะมีคนทำงานข้างบนนะคะ ค่อยๆขยับประตูระบายน้ำเรือก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆมาเริ่มสูงขึ้นมาแล้วค่ะ เริ่มสูงขึ้นมาแล้ว น้ำเริ่มเยอะแล้ว จะมองไม่เห็น จะมองไม่เห็นตรงนั้นแล้วนะคะคลิปนี้หาดูไม่ได้ง่ายๆนะคะ นะคะ สูงขึ้นมาละ สูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ สูงขึ้นมาถึงนี่แล้วนะคะ ดูสิเมื่อกี้ยังนั่นอยู่เลยนะคะ เสียงน้ำก็จะเงียบละ นะคะ คนก็จะมาดูกันนะคะ คลิปจะยาวหน่อยนะคะทุกคน ข้างบนก็จะเริ่มปล่อยแล้วนะคะ ประตู ประตูก็จะเปิดแล้วนะคะ ประตูระบายน้ำก็จะเปิดแล้วนะคะ เมื่อกี้น้ำข้าง ข้างบน น้ำข้างบนจะเยอะ น้ำข้างล่างจะต่ำใช่ไหมคะ นะคะ เปิดแล้วนะคะ ประตูเปิดแล้วเขาก็จะปลดล็อกตรง ตรงเชือกนะคะ อืม หนุ่มก็ดึงเชือกมาแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว แล้วเราก็ไปประตูต่อไปนะคะ ทุกคน อ่า แค่ลำเรือผ่านได้แค่นั้นนะคะ ไม่กว้างนะคะ พอดีเป๊ะเลยกับลำเรือนะคะ พอดีเป๊ะกับลำเรือเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูประตูนี้นะคะ มาดูประตูนี้ เห็นไหมคะ ว่าจะสูงขนาดไหน ก็จะเกี่ยวไว้นะคะ ไม่ให้เรือลอย ตามน้ำนะคะ แรงน้ำ นี่นะคะ โอเคแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ความลึกของ ของน้ำนะคะ แตกต่างกันมากๆเลยนะคะ ดู ดูความแตกต่างนะคะ I forget. No, I don't forget but ประตูระบายน้ำใหญ่ไหมคะ ใหญ่มากๆเลยรถผ่านได้เลย แล้วก็จะล็อกเรือไว้นะคะ ล็อกเรือไว้ แล้วก็ปิดประตูข้างหลังนะคะ ปิดประตูน้ำข้างหลัง ปิดประตูน้ำข้างหลังเสร็จแล้วก็จะปล่อยตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะระดับน้ำก็จะเท่ากับข้างหน้านะคะ ก็จะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะทุกคน เมืองนี้ก็จะเป็นเมืองค่อนข้างใหญ่นะคะ ก็ใหญ่ เป็นเมืองใหญ่นิดหน่อยนะคะ ไม่ ไม่ใช่เป็นชนบทมากมายนะคะ ไม่ใช่เป็นเมืองใหญ่ เป็นเมือง เออเนาะ แต่ใหญ่ที่กว่าที่เราผ่านมานะคะ นี่ก็ปิดประตูด้านหลังไว้นะคะ ปิดประตูหน้าด้านหลังไว้น้ำก็ โอ้ย น้ำก็จะค่อยๆลดนะคะทุกคน นี่ก็ปิดประตูด้านหลังไว้นะคะ ปิดประตูน้ำด้านหลังไว้ น้ำก็จะค่อยๆลดนะคะ มันจะเท่ากับระดับน้ำข้างหน้านะคะ เรือเราก็จะลงไปได้ นี่คือภูมิปัญญานะคะ เป็นร้อยกว่าปีมาแล้วนะคะทุกคน นี่คือที่เราลงมานะคะ โอเค เราก็ลงมาประมาณสามเมตรค่ะ บางที่ก็สิบกว่าเมตร แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ความสูง ดูสิคะที่เราผ่านมา ที่เราเอาเรือขึ้นไปนะคะ ตรงนู้นเลย สูงมากใช่ไหมคะ ขึ้นรอบนี้สูงที่สุดเลยค่ะ นี่คือความสูงที่เราจะลงไปนะคะ หรือเมื่อหรือวันก่อนที่เราขึ้นมานะคะดูสิคะความสูงระดับน้ำจะแตกต่างกันมากเลย สิบกว่าเมตรนะคะทุกคน แล้วก็จะลงไประดับน้ำข้างล่างนู่นนะคะ โอ้ระดับน้ำข้างล่างนู่นเราจะลงไปนะคะ นะคะแตกต่างกันสิบ สิบกว่าเมตรนะคะ แล้วก็จะลงลิฟต์ลงไปค่ะ
ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะ
จุดนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่เขาสร้าง
ขอบคุณมากๆค่ะบ๊ายบา
ช่วงนี้เป็นของทันสมัย
ย เพราะว่าประตูน้ำจะเป็น อิเล็กทรอนิกส์นะคะ แล้วก็เป็นปูนนะคะ เป็นปูนเป็นเหล็ก ไม่ได้เป็นไม้เหมือน
Sixty-one
อันข้างบนนะคะ อันนี้คือเริ่มสร้าง สร้างโดยฝีมือคนนะคะ เพราะว่า เขาจะตัดจาก
Amazing.
เขาจะตัดจาก ตรงนี้นะคะ จากทะเลสาบตรงนี้ไปไปทะเลสาบที่เราผ่านมานะคะ มาถึงตรงนี้เลยเป็นอิเล็กทรอนิกส์หน่อยนะคะทุกคน
ตอนนี้ขากลับแล้วนะคะทุกคน หน้าก็เขาหลังก็เขา
ขอบคุณทุกการติดตามนะคะทุกคน อันนี้เป็นทะเลสาบนะคะ ขากลับเราแล้วค่ะ การถ่ายทำครั้งนี้ ถ่ายทำยากมากนะคะ เรือเขาก็จะมีสองชั้นนะคะ ชั้นข้างล่างก็จะเป็นร้านอาหารให้เรานั่งนะคะ นั่งได้แต่หลับไม่ได้นะคะ สิบชั่วโมงลำบากมากๆเลยในการนั่งไปนะคะ ถ้าเจอฝนแล้วก็หนาวด้วยนะคะ ซัมเมอร์ที่นอร์เวย์ไม่เหมือนที่อื่นนะคะ บทจะหนาวลนก็หนาวขึ้นมาทันทีเลยนะคะ วันหนึ่งจะมีสี่ฤดูเป็นไปได้นะคะ ร้อนๆอยู่ดีๆ ถ้าไม่มีแดด ถ้ามีฝนลงมา หรือเมฆเยอะๆ ก็จะหนาวขึ้นมาทันทีเลยนะคะ นี่คือนอร์เวย์นะคะ ลำบากในการใส่เสื้อผ้ามากๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ แต่คลิปนี้เป็นคลิปที่หาดูได้ยากๆมากค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ